สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ห้า แล้วนะครับ ในการใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์จาก GitHub นะครับ ใน อี พี ห้า นี้นะครับ สมมติว่าเราทำเว็บแอปนะครับ และเราต้องการจะเปิดเว็บแอปโดยไม่มีแถบข้างบนนี้นะครับเนี่ยแถบสีฟ้าๆนี่นะครับ เราไม่ต้องการให้มันโชว์ เราก็จะเอานะครับโค้ดของเราหรือว่าเว็บแอปของเราเนี่ยไปไว้ใน GitHub นะครับ เวลาเปิดขึ้นมามันก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็เปิด GitHub ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปสร้างที่เก็บข้อมูลหรือว่า repo ขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันนะครับ ก็ไปที่ new ครับ นี่นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อนะครับเป็นเว็บเป็นเว็บก็แล้วกัน เป็นคำว่าเว็บคำเดียวก็ได้ หรือเว็บแอปก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับ create repository เลยนะครับ create เลยนะครับ สร้างที่เก็บข้อมูลขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปสร้างไฟล์ใหม่ด้วยนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ create new นะครับ แต่ถ้าใครมีไฟล์ก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะขอเป็นเอาโค้ดมาวางเลยนะครับ ก็คือ create new file นี่นะครับ จากนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ สมมติว่าไฟล์นี้คือไฟล์ index นะครับ ก็เป็น index dot html นะครับ ทุกครั้งเวลาเราสร้างชื่อไฟล์อย่าลืมระบุนามสกุลด้วยว่าเป็นไฟล์อะไรนะครับ .js html css ตรงนี้นะครับ จะต้องใส่นามสกุลไฟล์ไปด้วยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะแชร์โค้ดนี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับโค้ดนี้เขาเรียกว่าโค้ด iframe นะครับผมจะก๊อปทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยนะครับ iframe ตัวนี้นะครับก็เราจะไปเอาลิงก์นะครับเนี่ยตรงนี้ผมจะใส่คำว่า xxx ก็คือ src ก็คือ source หรือว่าลิงก์เว็บแอปเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกลับมาที่นะครับโค้ดเว็บแอปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราอัปเดตข้อมูลเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือว่า test แล้วนะครับว่าเนี่ยเราลอง test ดูก่อนก็ได้นะครับ นี่ว่ามันทำงานจริงหรือไม่นะครับเนี่ยทำงานตามปกตินะครับ แต่มันจะมีแถบตรงนี้นะครับ เราต้องการเอาแถบนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การจัดการให้ใช้งานได้นะครับ แล้วผมก็จะมาเอาลิงก์เว็บแอปตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์เว็บแอปยกเลิกไป จากนั้นนะครับผมก็จะกลับมาที่โค้ดที่อัพที่เอามาวางนะครับ แล้วก็ลบตัว x สาม ตัวนี้ออกไปนะครับ กด delete เลย ให้เหลือแค่ตัว double quote นะครับ จากนั้น Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นการวางลิงก์ของเว็บแอปลงไป จากนั้นก็ไปที่ commit change ครับ แล้วก็กด commit change อีกครั้งหนึ่งครับ พอเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเราก็จะได้ไฟล์ index นะครับที่เก็บไว้ในโฟลเดอร์เว็บนะครับ และสังเกตว่าตรงนี้นะครับถ้าเราดูเมนูข้างบนเนี่ยนะครับมันยังเป็น slash web slash tree slash main นะครับตรงนี้แปลว่าเราจะต้องไปที่ setting ก่อนนะครับไป ไปที่ setting นะครับแล้วจะต้องมาที่เพจก่อนนะครับคลิกตรงนี้ แล้วก็มาที่ branch ตรงนี้นะครับมันเป็น none อยู่นะครับเราต้องคลิกลงมาแล้วก็เลือกเป็น main ก่อนนะครับนี่นะครับ พอเลือกเป็น main เสร็จให้กด save ครับทีนี้นะครับกด save เลย นี่เรียบร้อยนะครับ พอทำแบบนี้แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้ทำการเหมือนกับการ deploy หรือว่าทำให้มันเป็น Public เรียบร้อยนะครับสำหรับเพจ ตัวเว็บตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปทดสอบได้แล้วครับนี่นะครับ วิธีการทดสอบนะครับโอเคนะครับผมอาจจะกลับมาที่โฟลเดอร์เว็บอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ มาที่ มาที่ลิงก์ index ตรงนี้นะครับ มาที่ลิงก์ index ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีโทษทีโทษทีนะครับ อขอกลับมาที่ script app ใหม่นะครับขอกลับมาที่คลิกมาที่รูป รูปแมวเหมียวตัวนี้โทษทีนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปที่เว็บครับนี่ครับไปที่เว็บ นะ แล้วก็มาที่ setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่เพจอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นลิงก์ละโอเคนะครับ เราจะเห็นลิงก์นั่นก็คือเราต้องมาที่ setting นั่นแหละนะครับมาที่เพจนั่นแหละเราก็จะเห็นลิงก์นะครับที่ เราสามารถเอาลิงก์นี้ไปใช้งานได้จริงแล้วนะครับทีนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะลอง test โดยการคลิกที่ลิงก์นี้เลยนะครับสังเกตลิงก์ด้านบนก็จะเป็น ตัว user ของเรานะครับ GitHub นะครับ dot io แล้วก็ slash web นะครับเห็นไหมครับมันก็จะทำงานโดยที่ไม่มีแถบข้างบนแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับไม่มีแถบสีฟ้าเหมือนกันกับตัวนี้เห็นไหมครับที่มันโชว์อยู่ เมื่อเราเอาขึ้นมาที่ GitHub เนี่ยแถบนั้นก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำเว็บแอปแล้วไม่ต้องการให้มันโชว์แถบสีฟ้าด้านบนนะครับก็มาใช้เทคนิคการอัปโหลดขึ้นมาที่ GitHub นะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ว่า index นะครับไปตั้งชื่ออื่นท่านก็ต้องพิมพ์ชื่อนั้น dot html มันถึงจะรันนะครับ แต่ตัวนี้ทำไมมันรันเพราะว่ามันไปเจอไฟล์ index dot html นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ index dot html เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อไฟล์นะครับแค่ระบุโฟลเดอร์เว็บอย่างเงี้ยมันก็แสดงผลหรือว่าเล่นเว็บของเราได้เลยทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการปิดแถบนะครับสีฟ้าของ เว็บแอป โดยใช้เทคนิคการอัพไฟล์ขึ้นมาที่ GitHub แบบนี้นะครับไปลองทำดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ